คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปนะครับผมพูดถึงละครที่เราเนี่ยจะได้ดูในอนาคตนะครับผมของค่าย ดีด้า วีดีโอโปรดักชั่นนะครับจะพูดถึงละครทั้งหมดที่อยู่ในสต็อกนะครับผมของค่าย ดีด้า วีดีโอนะครับที่เราเนี่ยกำลังจะได้ดูเร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็จะได้ดูในอนาคตไม่ว่าจะเป็นปีนี้หรือในปีหน้านะครับต้องบอกก่อนว่าละครของค่าย ดีด้า วีดีโอโปรดักชั่นเนี่ยก่อนหน้านี้ที่เพิ่งจบไปเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องมนต์การบันดาลรักนะครับได้มิกทองระยะนะครับผมมาประกบคู่กับโบเมลดานะครับตอนจบเนี่ยก็ฟาดเรตติ้งไปสูงพอสมควรนะครับผมระหว่างคู่จิ้นคู่นี้นะครับและไปพูดถึงละครที่เราเนี่ยกำลังจะได้ดูเร็วๆนี้นะครับมีโพลออกมาว่าจะเป็นละครล็อตหน้าเลยนะครับผมที่เราจะได้ดูกันนั่นก็คือเรื่องวิมานมนตรานั่นเองนะครับวิมานมนตราเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะมาแทนเพลิงเสน่หาหรือแทนอินทรีแดงนะครับผมแต่ว่าจะได้ดูในล็อตหน้านี่แหละในเดือนหน้านะครับเรื่องวิมานมนตรานะครับผมได้พี่ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มนะครับเล่นเป็นตัวดำเนินเรื่องเลยนะฮะพระนางก็คือบิ๊กเอ็มกิตริศนะครับผมประกบคู่กับตูนพิมปวีนะครับไปฟังเรื่องย่อกันละกันณเรือนที่มีอดีตณเรือนที่มีความตายณเรือนที่การรอคอยกำลังจะสิ้นสุดเพราะการถูกชายคนรักทรยศเธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดศัตรูหัวใจมิหนำซ้ำเธอยังทำพิธีสะกดวิญญาณคนรักและเซ่นสังเวยด้วยเลือดสาวที่บริสุทธิ์เพื่อให้ตนมีชีวิตอยู่ยงคงกระพันรอคอยร่างที่เหมาะสมมาเป็นร่างใหม่ของวิญญาณคนรักอีกครั้งโดยเธอไม่รู้เลยว่าความทุกข์ทรมานกำลังรอคอยอยู่เบื้องหน้าและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายกำลังมาทวงคืนจริงๆแล้วเรื่องย่อเนี่ยเป็นพล็อตที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับผมจะมีตั้งแต่ในอดีตนะครับผมจนถึงปัจจุบันกันเลยทีเดียวนะฮะไม่รู้ว่าเขาดำเนินเรื่องกันยังไงนะแต่เนี่ยเขาบอกว่าเรือนแห่งนี้นะครับผมมีทั้งอดีตมีทั้งความตายมีการรอคอยที่ไม่สิ้นสุดนะครับเธอเนี่ยถูกคนรักทรยศนะครับเธอจึงทำทุกวิถีทางเพื่อกำจัดศัตรูหัวใจนะครับมีหนำซ้ำเธอจึงทำพิธีสะกดวิญญาณคนรักด้วยอันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวของในอดีตชาติซึ่งพี่ยุ้ยเนี่ยน่าจะเป็นคนนี้แหละคนที่ถูกคนรักทรยศแล้วก็สะกดวิญญาณคนรักนะครับไม่แน่ใจว่าในอดีตเนี่ยคนรักของเธอจะเป็นพี่เอกรังสิโรจน์หรือเปล่าเพราะว่าจากในรูปก็คือในอดีตคือพี่เอกนะครับผมยืนคู่กับพี่ยุ้ยอยู่และเธอเนี่ยก็เซ่นสังเวยสาวบริสุทธิ์นะครับผมทำให้เธอเนี่ยอยู่ยงคงกระพันอยู่ยงคงกระพันนี่คือ เธอจะไม่ตายใช่ไหมแสดงว่าในชาติอดีตกับชาติปัจจุบันเนี่ยเธอยังคือคนเดียวกันที่ไม่ได้เกิดมาในภพชาติใหม่อันนี้คือการเดานะครับผมและเธอเนี่ยก็รอคอยร่างที่เหมาะสมนะครับผมเพื่อให้วิญญาณคนรักของเธอเนี่ยเข้าไปสิงสู่เป็นร่างใหม่ของคนรักนะครับซึ่งร่างที่เธอต้องการเนี่ยจะใช่พระเอกของเราหรือเปล่านั่นคือ Big M กิตฤทธิ์นะครับโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเนี่ยกำลังรอทวงคืนเธออยู่ก็เป็นพล็อตเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเรื่องนี้นะไม่รู้ว่าจะเป็นความแค้นความดราม่ากันแค่ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยมาแทนเพลิงเสน่หาเนี่ยพล็อตเรื่องมันจะออกแนวแบบใส่เวทคล้ายๆกันเลยนะแบบว่าใช้มนต์เสน่ห์อะไรเงี้ยมันจะเหมือนแบบละครล็อตต่อล็อตเลยไม่รู้ว่าคนดูเนี่ยจะเบื่อหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอลุ้นกันนะครับผมกับเรื่องวิมานมนตรานะครับเรื่องต่อไปนะครับผมน่าจะได้ดูกันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะแต่ว่าถ่ายทำกันไปตั้งแต่เมษาแล้วนะครับเรื่องคุณชายตำระเบิดนะครับคุณชายตำระเบิดเนี่ยเป็นละครเย็นแน่นอนเลยนะครับเรื่องนี้ได้โหนธนากรนะครับผมมาประกบคู่กับมะเหมี่ยวพรชดานะครับเรื่องนี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะจำในเวอร์ชันเก่าได้เพราะว่าเรื่องนี้มันตลกมากนะในเวอร์ชันเก่าถ้าใครเคยดูเวอร์ชันของพี่เติ้ลเนี่ยโคตรฮานะครับเรื่องนี้นะครับไปฟังเรื่องย่อกันนะฮะเมื่อพ่อค้าขายส้มตำฝีมือดีกลายเป็นมหาเศรษฐีขึ้นในพริบตาเพราะลอตเตอรี่นำโชคชีวิตที่เคยเรียบง่ายจึงเปลี่ยนไปเขาต้องพาครอบครัวหนีญาติที่ไม่ได้รับเชิญเข้ากรุงเทพเพื่อเริ่มต้นในการใช้ชีวิตอย่างคนรวยมิหนำซ้ำเขายังไปตกหลุมรักคุณหนูข้างบ้านจนได้ใกล้ชิดกับน้องสาวกำมะลอของเธอที่จริงเป็นเพียงแค่สาวใช้เรื่องวุ่นวายทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเงินทำให้ทุกคนในบ้านเปลี่ยนไปเช่นเดียวกับเรื่องของหัวใจที่ยากจะลงตัวจริงๆแล้วเรื่องคุณชายตำระเบิดในเวอร์ชันเก่าถ้าใครเคยดูนะครับเหมือนเป็นเรื่องราวของ2 part เลยนะฮะคือตอนแรกเนี่ยเป็นแค่พ่อค้าที่ขายส้มตำแต่ว่ารสชาติดีลูกค้าเยอะอยู่แล้วนะฮะวันหนึ่งเนี่ยไปถูกลอตเตอรี่แล้วมีญาติพี่น้องเนี่ยเข้ามามากมายก็เลยไปอยู่ในกรุงเทพนะครับผมไปใช้ชีวิตแบบโอ้โหหรูหราสิ้นเปลืองกันมากนะครับและทุกคนในบ้านพอรวยแล้วเนี่ยต่างคนก็มีเรื่องปากเสียงกันถกเถียงกันแบบว่าเหมือนไม่เข้าใจกันนะครับจากรวยเนี่ยก็กลับกลายมาเป็นจนอีกในสุดท้ายนะครับก็ต้องมาขายส้มตำกันเหมือนเดิมคือเรื่องราวเหมือนแบบค่อยๆดำเนินเรื่องแล้วก็เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลานะฮะเหมือนแบบมีหลาย part ในเรื่องเดียวกันอันนี้ก็เป็นละคร comedy นะครับผมก็ติดตามกันได้นะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่แต่ว่าถ่ายทำกันไปเยอะแล้วน่าจะเร็วๆนี้อาจจะได้ดูนะโอเคครับเดี๋ยวพูดถึงเรื่องต่อไปครับผมเรื่องนี้เป็นละครหลังข่าวแน่นอนนั่นคือเรื่องปีกหงส์นะครับถ่ายทำกันไปแล้วระยะหนึ่งนะครับน่าจะได้ดูกันในปีหน้าเรื่องนี้ได้ Big M กิตฤทธิ์นะครับผมมาประกบคู่กับเปรี้ยวทัศนียานะครับดีด้านี่เรียกใช้ Big M เนี่ยถือว่าติดกันเลยทีเดียวนะครับผมไปฟังเรื่องย่อกันนะครับเมื่อม่ายสาวพราวเสน่ห์เป็นต้นเหตุที่ทำให้น้องสาวของเขาต้องตายเขาจึงเข้าไปพัวพันกับเธอเพื่อแก้แค้นแต่นั่นกลับทำให้เขาตกหลุมรักเธอโดยไม่รู้ตัวความรักที่เกิดขึ้นจากความแค้นซึ่งความทรมานในใจของทั้งสองฝ่ายมีเพียงความเข้าใจและการให้อภัยเท่านั้นที่ทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นนะครับเรื่องนี้เนี่ยถ้าใครเคยอ่านนวนิยายนะครับผมพระเอกเนี่ยจะมีความแค้นในตัวของนางเอกนะครับเพราะว่าน้องสาวของพระเอกนะครับฆ่าตัวตายเพราะว่าแฟนของเธอเนี่ยไป ตกหลุมรักนางเอกก็คือม่ายสาวพราวเสน่ห์ที่รับบทโดยเปรี้ยวทัศนียาเนี่ยแหละนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าน้องสาวของพระเอกเนี่ยใครมารับบทนี้จะเป็นแนทนัชชาหรือเปล่านะครับเพราะว่าในตัวอย่างถ้าใครได้ดูก็คือคนที่มาตกหลุมรักแม่ม่ายสาวคนนี้เนี่ยก็คืออ้นกรกฎนะครับทำให้บิ๊กเอ็มเนี่ยเขาก็เข้าไปพัวพันกับม่ายสาวจนสุดท้ายเนี่ยก็ตกหลุมรักเธออะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็คือเนื้อเรื่องของปีกหงส์นะครับโอเคอันนี้คือละครทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมของค่ายดีด้าวีดีโอโปรดักชั่นนะครับที่เราเนี่ยจะได้ดูกันเร็วๆนี้แล้วก็ในอนาคตนะครับวิมานมนตราเนี่ยน่าจะเป็นละครล็อตต่อไปเลยนะต้องติดตามนะครับผมสำหรับที่ใครเนี่ยอยากดูผลงานของพี่เอกรังสิโรจน์นะครับผมกับพี่ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มเนี่ยที่ลงจอให้เราได้ดูฝีมือระดับแบบว่าเคยเจอกันในละครบู๊นะฮะผมหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นฝนเหนือหรือชุมแพนะครับเรื่องนี้เนี่ยได้กลับมาโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงก็ติดตามผลงานของนักแสดงทุกๆท่านด้วยละกันเนื้อหาตรงไหนมีภาพประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ